สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับชราภาพกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมาจับตาดูว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านั้น ทั้งภาคเหนืออีสาน ใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกหนักมากบางแห่ง ทะเลอันดามันก็จะมีคลื่นสูงมากด้วยนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็คือ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยกำลังมีแรงมากขึ้นประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยก็ยังมีฝนตกหนักกระจายอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับกับมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนั่นเองครับ มาดูพื้นที่ที่เฝ้าคอยระวังฝนที่จะตกหนักก็มีดังนี้เลยนะครับผม ภาคเหนือก็มีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากนั่นเองครับ แล้วก็ย้อนมาดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือมีจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ และขอนแก่นนั่นเองครับ แล้วก็ลงมาทางภาคใต้ก็มีที่จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังนั่นเองครับ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสมนานๆ อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนั่นเองครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ยังคงมีกำลังแรง ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนั่นเอง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรือ เรือเล็กควรออกจากฝั่งนั่นเองครับ จนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ สำหรับในช่วงวันที่ สามถึงหก มิถุนายน หกห้า นั้น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอยู่นั้น ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกกระจายฝนตกหนักบางแห่งบริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นั่นเองครับนี่ก็คือสถานการณ์พยากรณ์ล่วงหน้าสำหรับวันนี้นะครับผมติดตามข้อมูลข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังเดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวเราก็จะเอามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องชราภาพด้วยนะครับ